สวัสดีนะครับก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับก็มีเหรียญ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ หลวงพ่อเกษมท่านเมตตาอธิษฐานจิตเสกนะครับเป็นเหรียญครูบาแก่นนะครับ สุมาโนนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงเนาะนะครับออกวัดประตูป่องเลยครับจังหวัดลำปางนะครับปี 2518นะครับนี่ปีพศก็มีเขียนไว้ด้านหลังเลยเนาะปี 2518นะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านนะครับเมตตาอธิษฐานจิตเสกนะครับ เนาะเหรียญนี้ก็สภาพสวยเลยนะครับผิวออกลุ้งๆม่วงๆนะครับม่วงๆฟ้าๆน้ำเงินส้มๆนะครับเหรียญครูบาแก่นนะครับสุมโนวัดประตูป่องนะครับท่านก็ เป็นพระกรรมฐานนะครับท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงทางด้านวิปัสสนานะครับในสมัยนั้นเนาะหลวงพ่อเกษมท่านก็ได้ไปฝึกวิปัสสนาญาณนะครับ กลางป่าช้านะครับกับครูบาแก่นเป็นประจำนะครับเหรียญนี้ก็ปลุกเสกในปี 2518 นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่แท้ทันหลวงพ่อเกษมท่านเนาะ นะครับ ก็ ปลุกเสกปี 2518 เนาะ2518 นะครับในการบูรณะพระบรมธาตุนะครับวัดประตูป่องนะครับจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับจะมี โค้ดนะครับโค้ดตอกตรงสังคตินะครับ เห็นไหมนะครับจะมีโค้ดตอกตรงสังคตินะครับนี่เดี๋ยวติดกล้องให้ดูก่อนละกันเนาะนะครับ นี่นะครับจะมีโค้ดตอกอยู่บริเวณนี้นะครับเป็นโค้ด JD นะครับเป็นโค้ด JD เหรียญก็ออกแบบนะครับออกแบบนะครับออกมาได้สวยคมมากนะครับเห็นไหมแววตา นะครับแล้วก็เส้น ข้างคอนะครับมีเส้นข้างแก้มเนาะนะครับมีเส้นวงเดือนด้วยนะครับนี่เห็นไหม นะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับจะเป็นเส้นเหมือนเส้นสายฝนเนาะขีดๆลงมานะครับเรียงๆกันมา เดี๋ยวหามุมก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมหามุมก่อนนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้นะครับมุมนี้จะเห็นนะครับนี่เห็นไหม เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ อาจจะเบลอหน่อยนะพี่ๆนะครับเพราะว่าโฟกัสยากหน่อยนะครับนี่เห็นไหม นะครับประมาณ 4-5 เส้นนะครับเห็นไหมเส้น เหมือนเส้นสายฝนนะครับวิ่งเนาะอีกด้านนะครับจะเป็นวงเดือนนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนเส้นสายฝนนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปเหมือน ครูบาแก่นนั่นเองนะครับซึ่ง นับว่าเป็น อาจารย์นะครับของหลวงพ่อเกษมแล้วกันเนาะนะครับเอาตามความเข้าใจแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีโค้ดตอกนะครับเป็น JD อยู่บริเวณนี้นะครับเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น กระหนกนะครับลายกระหนกเนาะนะครับ นี่เห็นไหมปลายกระหนกนะครับจะมีเส้นแตกออกไปนะครับนี่บริเวณนี้ นะครับนี่ผิวออก นะครับนี่เห็นไหมผิวสวยนะครับ เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้บูชาสะสมนะครับพื้นเหรียญสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะเรียบตึงนะครับจะไม่ได้บวมนะครับจะเป็นแบบเรียบตึงเลยนะครับผิวจะไม่ได้บวมเนาะพื้นเหรียญจะไม่ได้บวมเนาะนะครับด้านบนอักขระนะครับมีเส้นเชื่อมเห็นไหม นะครับรุ่นนี้มีเก๊นะเช่าหาก็ระวังกันดูดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็ออกแบบได้สวยนะครับ นี่ สร้างน้อยนะครับสร้างน้อยด้วยด้านหลังก็เป็นเจดีย์นะครับเป็นพระธาตุเป็นเจดีย์เนาะ นะครับอ่ะด้านบนนะครับ นี่เห็นไหมบูรณะพระบรมธาตุนะครับนี่เห็นไหม ผิวสวยมากนะครับ วัดประตูป่องนะครับนี่ จังหวัดลำปางนะครับ ผิวสวยมากแล้วก็ เห็นไหมมีเส้นวงเดือนด้วยเห็นไหมนะครับนี่เส้นเชื่อมระหว่างอักขระนะครับนี่ เห็นไหมนะครับ มีเส้นเชื่อมนะครับนี่ แล้วก็เหรียญนะครับสำหรับด้านหลังเรียบตึงเหมือนกันแต่จะมีเป็นหลุมนะครับเห็นไหม ส่องกล้องลงไปนะครับจะมีเป็นวงๆนะครับนี่แบบนี้นะครับเห็นไหม เป็นเหมือนเป็นหลุมนะครับเหมือนเป็นหลุมอันนี้คือเป็นทุกเหรียญนะครับอันนี้คือเป็นทุกเหรียญนะ สำหรับเหรียญแท้นะครับนี่บริเวณตรงนี้ก็มี นะครับตีกล้องลงไปจะเห็นเลยนะครับนี่บริเวณคำว่าหลวงพ่อนะครับระหว่างเลข8กับไม้เอกนะครับเห็นไหมมีหลุมด้วยนะครับ นี่ นะครับประมาณนี้นี่ช่วงนี้เยอะเลยนะครับเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับ สวยนะครับแล้วก็ เจดีย์นะครับ เห็นไหมคมนะครับ คมออกแบบได้มาได้คมมากนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเกินบริเวณ ระหว่าง ตัวหนังสือนะครับคำว่าครูบาแก่นกับเจดีย์เนาะนะครับนี่เห็นไหมจะมี เนื้อเกินนะครับ เนื้อนูนขึ้นมานะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเส้นเชื่อมนะครับนี่ สวยนะครับผ้าสวยมาก นะครับ ครูบาแก่นนะครับสุมโนนะครับ นี่มีชื่อหลวงพ่อเกษมกำกับด้วยนะครับนะเนี่ย หลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโก นะครับปี 2518นะครับ27 มีนาคมนะครับปี 2518นะครับถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับปีลึกอีกหนึ่งรุ่นนะที่น่าใช้นะครับบูชาสะสมนะครับ หูเหรียญนะครับนี่ เจาะนะครับสวยคมนะครับแล้วก็จะมีคลิปปิ้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ เนื้อปิ้นนะครับนี่เห็นไหมปิ้นแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับนี่เนื้อปิ้นแบบนี้เนาะ นะครับนี่เนื้อปิ้นแบบนี้ นะครับแท้ดูง่ายนะครับส่วนมากจะเจอเนื้อปิ้นนะครับจะเจอคลิปปิ้นนะครับเกิดจากแรงกระแทกเนาะนะครับ เห็นไหมผิวสวยมากนะครับเหรียญครูบาแก่น นะครับเป็นอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์หลวงพ่อเกษมเนาะสำหรับขอบนะครับขอบเหรียญนะครับขอบตัดก็เป็นตัวตัดในยุคนั้นเลยนะครับเป็นตัดฉีกเนาะเป็นเบสิกของในยุคนั้นปีนั้นเลยนะครับ นี่เห็นไหมตัดฉีกตัดทรายนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับพี่ๆท่านใดมีผิวสวยๆโหดๆนะครับส่งรูปมาดูได้นะครับน้องยินดีรับเช่า นะครับ พี่ๆท่านใดมีหลวงพ่อเกษมหลวงปู่โต้หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงปู่แหวนนะครับเกจิอื่นๆนะครับลองส่งรูปมาดูได้นะครับน้องยินดีรับเช่า นะครับเห็นไหมนะครับผมไล่ขอบให้ดู นะครับประมาณนี้ เห็นไหมนะครับประมาณนี้ละกัน เนาะนะครับนี่พี่ๆท่านใดมีนะครับก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นพระดีปีลึกนะครับที่สภาพผิวสวยมากนะครับปี2518นะครับนี่ องค์นี้นะครับน้องเปิดแบ่งปันเนาะให้พี่ๆนะครับได้เช่าหานะครับบูชากันอยู่ที่ 1,100 บาทเท่านั้นนะครับ 1,000 นะครับ100 บาทเท่านั้นพี่ๆนะครับท่านใดสนใจนะครับเช่าหา บูชานะครับรีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ ผิวสวยมากนะครับต้องบอกได้เลยว่าเห็นไหม นะครับผิว สวยมากนะครับเก็บอีกนิดนะผิวลุ้งนะครับ นะก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับ นี่สภาพเหรียญสวยนะครับสวยมาก ก็พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องอยากจะแบ่งปันก็ลองติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับช่องทางการติดต่อก็บนหน้าจอหรือว่าใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือไม่ก็สแกน QR code ก็ได้นะครับเป็นผ่านไลน์เนาะเพิ่มเพื่อนสแกน QR code นะครับบนหน้าจอได้เลยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ